เทคโนโลยีที่ 10 การผลิตไบโอดีเซลอย่างง่าย ใครจะรู้ว่าเราสามารถผลิตน้ำมันใช้ในเครื่องยนต์ของเราเองได้ ก็ด้วยสองมือของเราเองนี่แหละครับ แม่อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่า น้ำมันที่ว่านี้คืออะไร เจ้าน้ำมันนี้ก็คือไบโอดีเซลยังไงล่ะครับ ไบโอดีเซลเป็นชื่อที่ใช้เรียกเชื้อเพลิงที่เป็นสารเอสเทอร์ ซึ่งได้มาจากการทำปฏิกิริยาทางเคมี โดยใช้น้ำมันพืช หรือน้ำมันสัตว์เป็นวัตถุดิบตั้งต้น หรืออธิบายง่ายๆก็คือ เป็นการย่อยขนาดของน้ำมันพืช หรือน้ำมันสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ ให้มีขนาดเล็ก ใกล้เคียงน้ำมันดีเซลให้มากที่สุดนั่นเองครับ น้ำมันใหม่ก็ใช้ดี น้ำมันเก่าใช้แล้วก็ใช้ได้นะครับ ซึ่งหากนำน้ำมันที่ใช้แล้วมาเป็นวัตถุดิบ ต้องมีการกรองเศษอาหารและสิ่งสกปรกออกก่อนนำไปผ่านกระบวนการทางเคมี จากนั้นนำมาทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์เช่นเมทานอลหรือเอทานอลด้วยการใช้ด่างเป็นตัวช่วยเร่งปฏิกิริยา กระบวนการทางเคมีนี้เรียกว่า การสลับหมู่เอสเทอร์ หรือ transesterification เมื่อกระบวนการทางเคมีเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แล้ว จะได้ไบโอดีเซลและกลีเซอรีนเป็นผลิตภัณฑ์ รวมทั้งมีแอลกอฮอล์ส่วนที่เหลือจากการทำปฏิกิริยา ซึ่งจะผสมรวมกันกับด่าง เมื่อตั้งทิ้งไว้ระยะหนึ่ง จะเริ่มแยกชั้น โดยไบโอดีเซลจะอยู่ชั้นบน จากนั้นเราก็แยกไบโอดีเซลออกมา แล้วนำไบโอดีเซลไปล้างด้วยน้ำสะอาด เพื่อชะล้างเอาแอลกอฮอล์และด่างส่วนเกินออกไป ไบโอดีเซลที่ได้นี้ควรมีการตรวจสอบคุณภาพก่อน โดยการวิเคราะห์คุณสมบัติต่างๆ ให้ครบถ้วนตามมาตรฐาน เพื่อให้ได้ไบโอดีเซลที่มีคุณภาพ เหมาะสำหรับนำไปใช้ในเครื่องยนต์ และไม่ก่อให้เกิดปัญหากับเครื่องยนต์ ขอแนะนำว่า ถ้าเราผลิตเองใช้ 100% เราควรใช้กับเครื่องยนต์ดีเซลรอบต่ำทางการเกษตรนะครับ ส่วนราคาเครื่องผลิตก็แล้วแต่วัสดุการออกแบบ ตั้งแต่หลักพันถึงเรือนแสน แต่ถ้าเริ่มต้นสมัครเล่นไม่ได้ค้าขายอะไร ใช้อุปกรณ์ง่ายๆ มาเขย่าด้วยมือเป็นแบบ B-shake ไงครับโว้โก้ระเบิดเลย
หมดไปหมดไป